Fifteen seconds left.
เอ้ยพี่มาหามึงไงอ่ะ
ช็อตมันช็อตมัน
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยกูกูกูเมากูเมา กันกันได้ไหมกูขอโทษกูขอโทษ
Five seconds remaining.
กูเมากูเมา สวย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 
You've reached the
ไอ้เหี้ยกูขอโทษขอโทษเลย แต่แต่เดียวกันดีอะ
แบบ ไม่ไงมันตลกดีวะ มันคิดอะไรเยอะไอ้ตลกตลก Asian Girl Cure My Depression เออพิมพ์เชี่ยอะไรวะ จี จี แม่งอ่ะ แม่มึงอ่ะไอเซาอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเห็นว่าเรามาเรามาเป็นตี้คนไทยเนี่ยแม่งด่าไอ้เหี้ย
สัตว์ไอ้เหี้ยมึงรีบออกไปดิเหี้ยคุย เหี้ย ยัดแม่ไอ้สัตว์
ต่อไหม ต่อไหมอีกตาเลยจะเอา
มึงเข้าเกมมาเพื่อเรียนตาเดียวเนี่ยนะ
ถามความสมัครใจ
ทำไมไม่เอาไม่อ่าน available อ่ะมันอยากอ่านในเกมเหี้ย อืม แล้วแล้วกูไม่เข้าใจมันมัน อ๋อเหี้ย อ้าวไอ้เหี้ยตีเดิมไอ้สัตว์
อ่า
เออไอเลฟอสที่แม่งด่าไอโอมอะ ไอโอแม่งดิ <laughs> ด่ากูหาพ่อมึงอะ
เขาพูดมันโคตรหินเลยเดียว
กูพยายามทำให้กูเหมือนกระเทยเหมือนกระเทยปะ
อ่านี่หนึ่ง เมียพ่อมึงเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูว่าตานี้มันต้องอะไรวะไอ้เหี้ย เกรียนเกรียนละ พวกเกรียนนี่สัตว์
Protect the bombs.
มันเป็นอะไรกันวะไอ้
ไม่คือไอโอมมันพิมพ์ จี จีใช่ไหมแล้วมันก็ด่าไอโอม
ไม่ได้
ไม่ด่าสารพัดอะไรเงี้ย มาแล้ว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  ไอ้อมให้วางดีพอยชิวตรงไหน
แล้วแต่มึงแล้วแต่มึง
โอเคโอเคโอเคไปวาง
Ten seconds left.
เฮ้ยวางไม่ได้วะ
Down to five seconds.
ไม่ได้ดีพอยชิวนี่มันโคตรขาดเลย
พวกมึงลืมอะไรเปล่า ห้อง freezer ไม่มีใครเลนเลย
Located a bomb.
จริง โอ้ยกูยอมแล้ว
เลฟอร์หมด
โอ้
พอไหม ปิดปิด freezer ไปกูไม่ได้ปิดแฮนด์อะ
โอ้ยมันยิงตีนกูไอ้เหี้ยบ้า
เลฟอร์หมดได้ไงวะ ใครปิดวะ ใครปิดอะไรแปลกๆ ใครปิดตรงนี้วะ
ควาย
ไอ้เหี้ยสตาร์คิงอะสตาร์คิงปิด กูกลัวแม่งไม่ไม่ยิงตีนว่ะ
เข้าเข้าแอดเข้า แอดเข้า ไปตรงทางเดิน
อยู่ในแต่
ตาย
ใครตาย
มันน่ะตายไม่รู้ตัวเหี้ยอะไร
แอดเลสแต่
เฮ้ยใครพังแกดเจ็ตเลย
ไม่ไม่ไม่ติดไม่ติดยิงไม่โดน
วายวายกูดูวายกูดูมาร์คหนึ่งนะ
ทวิตทวิต
กูดูมาร์คหนึ่งนะ
กูดูกล้องซ้ายตาคิง มีตัวอยู่ชั้นสอง
ไอ้อมตรง
มาเริกมาเริกปิงไฟ
ปิงห้า
เฮ้ยเอลนี่สถานเบเกอรี่
เบเกอรี่สวยอม
Last stop standing.
ระดับ
หน้าหน้าไหวปะ อุ้ยเหี้ย
เป็นเป็นรูเผานะเป็นรูเผาไม่ไม่ต้องมองไม่ต้องมองไปไป
โอเคโอเคได้ได้ได้
อยู่ตรงด้านหลังครับ
อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูให้
ไว้แต่
กูดู ใช่ใช่ใช่
ไอ้ไหวมันเผาอยู่ปะ
มันไม่เผาต่อ ไม่เผาไม่เผาไม่เผา
เผาต่อไม่เผาโอเคโอเคน่าจะอยู่หน้าสตาร์คิงอะตรง
เอ้ยหรอกูได้กล้องกูดูได้สองทาง
ปิงสี่
ไหนไหน
ปิง
ปิงสี่ ได้ได้เดี๋ยวรอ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 ยิงตีนนั่น โอเคสวย
Op four eliminated. Mission successful.
เฮียกูให้นิดเดียว โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยมันเป็นดูยังไง
ดูไม่ด่ากัน
โอ้โห
มึงดูแม่งพิมพ์เหี้ยถ้าแม่งเป็นแบบถ้าสมมติแม่งมีคนอังกฤษแม่งงงมันพิมพ์เหี้ยอะไรกันวะ
ด้วยไอ้สตาร์คิงน่าจะงงไอ้เหี้ย
ไม่ด่ากันเต็มเลย
แบบ เนี่ย
มันหลอนเหี้ยอะไรของมันว่ากูบอกโทษผู้หญิงไงควาย
เอ้าก็แม่มึงไม่ใช่คนไง
ครับ
ไม่ใช่คนก็ไม่เท่ากับเป็นผู้หญิงไง
Ten seconds.
เลิกคุยกับคนบ้าดิเหี้ย
Be advised, a bomb location has been compromised. Down to five seconds.
มึง
อันนี้
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Oh, yeah,
ไปไปไป อันนี้ตั้งใจเล่นแล้วไอ้เหี้ยคุณถ้าถ้าสมมติว่าเราชนะแม่งน่าจะสะใจไอ้เหี้ย
ไอเวน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งซูโฟเบีย แบบ
เบเกอรี่เข้าแล้ว
เบเกอรี่
โอเค
ข้างหน้าไปผม
เชี่ยแม่งน่ารำคาญว่ะ
เอาไปเอาไปกูไปหามึงได้ไหม
ได้ได้ได้
ไม่มีคนเหรอ
ไม่ไม่ไม่
โอเค
กูปิดปิดแชทพวกนั้นก่อนแม่งน่ารำคาญเกินทั้งไอดิวทั้งไอโอมทั้งไอสองตัวนั่นเลย
กูพิมพ์ด่า
ตัวปลอมซ้าย
นะฮะอุ้ยดิวมีคนเหยียบ
ไวสแตร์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 
ด้านบนด้านล่าง
เออ
ไม่รู้ น่าจะบน
เจ็บแม่
แต่มีคนเหยียบอ่ะมีคนเหยียบเออเอาแสดงว่าข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวดูขวาดิวให้นะ เฮ้ยเอ้ามี ดี เอ็ม ไอ อีก
แมวลิกแมวลิก แมวลิก
มาไปลิก แมปแมปแมป
เฮ้ยเอปะ
เออ
เออน่าจะเข้า เอ
เอเอเอ ไม่ได้เจาะไว้เลยอ่ะ
Mission critical. Bomb
โอ้โหเจ็บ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 
มีแฮดป่ะเอ
โอ้โดนยิงหัวแตกเลย
โอ้โหโดนบาว่าวันแท็บบาว่าแม่งเดาเกินไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ย
มีตัวเข้าจากข้างหลัง
โอ้
แพ้ละ
One friendly operator remaining.
สกิล กูลั่น
แพ้อะไรแพ้อะไร
เหี้ยเอ้ย
ไม่มึงไม่เจาะ site A ไว้วะ
น่าจะลืมกัน
กูไม่มีเจาะไอ้เหี้ย
กูน่าจะลืม
วันหลังถ้าเล่นนะแล้วแม่งเป็น site เมื่อกี้มึงเจาะ site A ไว้เหี้ย มันยืนไม่ได้
โอ้โหเหี้ย ใจเย็นดิวใจเย็น
ไอ้เหี้ยไม่มี skill เจาะไอ้เหี้ย
ไอ้ที่ฟังฟังฝั่งไหนที่แม่งพิมพ์เยอะๆวะเหี้ยไอ้เหี้ยไหนไอ้เหี้ยเลฟอร์ดอะไอ้สัส แล้วกลัวไม่ต้องด่าแน่เลยไอ้เหี้ยมือสองแล้ว
We need to locate a bomb. Your drone has found a bomb.
อืม เรื่อง อืมเฟเลีย ตาม อืมเฟเลียไม่น่ารำคาญเกินนี่เนี่ย อืม
Ten seconds.
โอสามไหม
ไอ้ไหวเก็บเก็บโดนไว้เก็บโดนไว้อย่าขับไปอย่าขับไป
Five seconds.
ไปเล่นชั้นสอง
วู้เกือบ
เก็บ
Proceed to bomb's location and defuse it.
โอเคโอเค
มึงคิดว่ามันจะสปาวพีไหม
เอาไอ้เหี้ย
ไม่น่า ไม่น่าไม่น่า
อืม
เออ
มัน กลัวไหวพวกแค่นี้ ไว้ใจไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
ไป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 
เฮ้ยเบา
มีใครหยิบ ตัวเจาะใหม่กันหรอปะ ไม่มีไม่เป็นไร
สวยสวยดิว
โง่โง่
สวยดิวสวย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 
ไม่เอ้ย เทนกูไม่เห็น
Must recover the defuser.
เอาไอ้โง่อีกแล้ว
กูเอาโดนไปเจาะเลสแตร์ไว้เ ฮ้ยใครใครเอา
Defuser has been recovered.
defuser ไปคนหนึ่ง
You have dropped the defuser.
เอามึงเอามาให้กูแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูเออเดี๋ยวกูดูชั้นชั้นชั้นสามให้นะ
กูได้ปะ
ว่าใครโดนเข้ามา ไปไปเลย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 
เชี่ยไม่ทะลุ
Stand by to witness the bomb.
เอ้ยเอลเดี๋ยวกูดูดูสแตร์ให้สแตร์น่าจะขึ้นมาว่ะเออสแตร์สแตร์สแตร์
My device is ready.
กูปิดแอดแจ๊บไปหมดแล้วไอ้ไหวจอแฮทให้หน่อย
ฮะ
ได้ได้ได้
จอแฮทให้หน่อย
ตรงไหนติ๊กติ๊กติ๊ก
แฮทนู่นอ่ะ
อันไหนวะอันไหน
กูไม่รู้มีตัวไหนเล่นข้างบนไหมเนี่ยยังไม่เห็นเลย
หมดละ จอไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ให้ให้กูไปเล่นข้างในไหมหรือยังไง
เล่นเล่นอืม
กูลงเลยนะ
ใช้
เอแม่งเคลียร์อะไรเลย ถ้าเคลียร์แบบเอ้ยไม่ไม่มีแคทแคทอยู่ปิงสามแคทอยู่ปิงสาม
เอเชีย
โอ้ยทอน
ตอนอยู่ไหนไป
ทอนเลสแตร์หันขวา มีห้อง
โอ้ผมไม่อยู่โทษเลย เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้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  ได้อยู่เดี๋ยวช่วย
สวัสดี
ตาย
เดี๋ยวดิว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใคร drop ลงมาวะเป็นใครตุบอะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูกูดูกล้องมึงให้ กลับให้หน่อยให้หน่อย
ได้นะ
ให้กูดูให้กูดูให้
แอดแอดแอดเข้าไปไซเอละ
ข้างในมีเอนะในเอมี มีแคท แคทตรง
บีเคลียร์ป่ะเนี่ย
แคท บีไม่รู้
Op four last operator
ไปเรียตาย
เหลือแคทหน้าดิว
standing.
เหลือแคทหน้าดิว
ไอ้อมกูไอ้อมกูวางนะอมกูวาง
แค่หน้ากูแค่หน้ากู
แคทปิงฮะแพนได้แพนได้แพน ได้
Fifteen seconds.
อมอมอมดูดูให้กูหน่อย
Ten seconds left. Defuser is active, protected at all costs.
กูดูทางเดินหน้าเลสแตร์ให้หน่อย โอเคไม่ต้องละ สวย
ตัวอม
Op four eliminated. Friendly mission successful.
มันโดนมุมนี้เข้าไป ขี้แตก ไอ้กูชอบไอ้เหี้ย แม่งแบบ
เหี้ยโคตรโลก
เดี๋ยวแม่กูเติมพิษ
มึงมึงเขียนต่อไอ้เหี้ยอะไร
เดี๋ยวผิดเลยอะ
ต่อ
Need to use your drone to locate a bomb.
ไอ้ไอ้คนไหนไอ้เหี้ยเลเลฟอร์ดอ่ะ
เออไอไอตาตาบอกตาอ่ะตา โอเลกอนแม่งข่าวโคตรเยอะ
เพื่อนมันออกไปเนี่ยฝั่ง เฮ้ยชั้นสองไหม
ชั้นสาม
ไม่มีคนเยอะเออใช่ใช่ใช่พูดผิด
Drone has found a bomb.
เออ
ยังไงดีวะ
ชั้นสามได้ไงวะ
จะบั๊กเหรอหรือยังไงอะคิดไม่ออก
Insertion in ten seconds.
นึกไม่ออกจริง
เออ
จริง
เป็นกาไหมเดี๋ยวกูเป็นกาไหม
จะบักไว้ก่อนละกัน
In five seconds.
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูบัมให้แล้วกันแล้วพวกมึงวิ่งไปเลย
ตัวกูสั่นหมดเลยอ่ะกูบอกเลย
Proceed to bomb's location and defuse it.
เหมือนกัน
ทำไมวะ
อะดรีนาลีนหลั่งอะดรีนาลีน
ยิง
เออ
หลั่ง
เออ
ไอ้ที่แบบ อืม ก็ไม่ต้องโคตรมันอะไอ้เหี้ย
เออ
มีคนไหนพีคไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ตรงนี้มันป๊อตไอ้เหี้ยมันไม่ป๊อตที่หรอก เหี้ย
มันยังป๊อตอยู่เลยเฮียไอ้พวกที่มันพิมพ์ด่าเย็ดพ่อเย็ดแม่กูบอกเลยแม่งควยสี่เก้าทั้งนั้นไหนเฮีย
คนไทยเหี้ยอะไรควรห้าหกไม่มีอยู่จริงหรอกไอ้สัตว์
พูดจริง
จริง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 ห้าหกเขาไม่พูดเยอะ
อาจจะมีแหละแต่เออ คนคนอย่างจริงเขาไม่บ่นเยอะหรอกไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวกูไปข้างบนเดี๋ยวไปข้างบนเลย
ควยเล็กเก็บกดเดี๋ยวโดนเพื่อนด่าต้องมาพิมพ์ด่าคนหนึ่งไอ้เหี้ย
โดนเพื่อนล้อคนเล็กไปอ่ะก็อย่างนี้แหละ
คุย
ทำไงได้ไอ้เหี้ย
ล้อบ่อยไงในโรงเรียนอยากมาด่าคนอื่นบ้าง
นั่นเลย ทำห้อยเลยเข้าแม่ง เมื่อกี้น่าอืม
อยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ยหาไม่เจอ
อยู่ไหนวะพี่ เห็นอะไรไหม อืม โอ้ กูน่าจะว่ากูคิดว่าน่าจะอยู่ห้องไกลๆอ่ะไอ้เหี้ย แต่ว่า อุ๊ย เดี๋ยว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 
ไม่เลยตาย
อ่าอ่ะ สบายที่มันไหน
ตัวอยู่นี้ปิงโฟ
โอเค
ปิงโฟปิง
อ่าฮะ
เป็นไร
ให้ให้กูโดดลงไปเลยไปยิงเลยไหมหรือยังไงกูกลัว แฟดแฟดทีนึงมั้ยไอโอมให้กูแฟดกลับไหม ยังไงดี
แป๊บแป๊บแป๊บ
น่าจะไป น่าจะเข้าพร้อม
จะเพิ่งถามกูกูจริงจังอยู่กูจริงจังอยู่
เอออ่าโอเคโอเค
ไซต์เอเคลียร์นะกูพูดจริง ตรงไซต์ห้อง
กูไม่มีโดนหรอก
บูทตอนไหนก็บอกนะ
เอเคลียร์
อุ้ยสามสามสิบวิแล้วนะ ใช่ละ พร้อมยังสาม
สอง
สอง หนึ่ง ไป ไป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 
อันดับ
แอนติ้ง
โดน
นาฬิกาเด็ด
ตายหนึ่ง เฮ้ยเฟเซอร์เฟเซอร์
อุ้ยโทษไหวโทษโทษโทษ
ไอ
เฟเซอร์เฟเซอร์
หลังหลังโต๊ะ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 
ทันยัง
ไปแล้วไปแล้ว
เฟเซอร์ตัวหนึ่งเฟเซอร์ตัวหนึ่ง
โอ้ยเชี่ยโทษโทษโทษโอ้โหยิงไม่โดนเลย
มันน็อก
มีมีตัวอยู่หลังโต๊ะตัวหนึ่งแล้วก็ตัวกำลัง โอ้ชิวชิว
กู กูกู
กูจริงกูจริงกูจริง จริงละหลอกหลอก
เฮ้ย
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ด่าด่านี่ด่า ด่าด่า เดี๋ยวรอรอดู reaction กัน
พิมพ์ผิด
คุยเล็กก็มี อย่างเงี้ย ดูทรงน่าจะสะใจ
กูลง